สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันจัญญาพรบุญเหลือนะคะรักษาการผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะวันนี้นำทุกท่านมาอยู่ที่สถานประกอบการปลาทูซาเตียะนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีตัวแทนอาจารย์ที่ปรึกษาจริงๆแล้วเรามีที่ปรึกษาหกท่านนะคะแต่ว่าวันนี้มีตัวแทนมาหนึ่งท่านนะคะอาจารย์นกนะคะอาจารย์สจีมาศนันทสุคนค่ะและก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าของสถานประกอบการซึ่งเป็นปลาทูซาเตียะเจ้าแรกนะคะพี่ไพโรจน์อินอนันต์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คราวนี้ก่อนอื่นเลยนะคะจะรบกวนถามพี่ไพโรจน์ค่ะ ทำไมพี่ถึงเข้าโครงการนี้คะ
คือต้องการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินอ่าสินค้าให้มันมีผู้ประกอบการได้ ชิมรส และ พัฒนาให้มันทานง่าย กินง่ายฮะ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไพโรจน์เนี่ยก็ได้ได้ลองขายสินค้ามานานนะคะแล้วก็เอ่อก็สามารถการันตีรสชาติของตัวเองอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้ชิมสินค้าของตัวเองใช่ไหมขายได้มากขึ้นแล้วก็จะพัฒนาสินค้ายังไงให้มันรับประทานได้ง่ายสะดวกกับผู้บริโภคใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ต้องครับผมก็
อ่ะ
คือตอนนี้ที่อาจารย์มาพัฒนาคือต้องการผลิตภัณฑ์ที่ผู้ประกอบการหรือผู้ทานนะฮะ ได้ทานได้ทานได้ง่ายทานเป็นตัวทานสองตัวสามตัวโดยที่ไม่ต้องมานั่งแบ่งแยกในในภาชนะที่อันสามตัวเยอะถ้าคนทานน้อยก็จะใช้ตัวเดียวจะให้อาจารย์พัฒนาให้สินค้าตัวนี้ให้มันดียิ่งขึ้น
อืม
และต้องตลาดต้องการนะครับ
ค่ะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นเอ่อทางราชภัฏเองนะคะศูนย์บ่มเพาะเองเนี่ยก็จะเอ่อพัฒนาสินค้าตามความต้องการของผู้ประกอบการซึ่งมันตอบโจทย์ลูกค้านะคะก็คือคนที่แบบอาจจะอยู่เป็นเอ่อสาวคนเมืองที่อยู่คนเดียวใช่ไหมคะหรือว่าอยากจะทานตัวเดียวก็สามารถที่จะเอ่อทานสินค้าเลือกซื้อตัวเดียวได้นะคะแล้วก็เอ่อจะทานสองตัวสามตัวนะคะเราก็จะมีสินค้าให้อันนี้ก็คือทางราชภัฏก็ก็จะรับไปพัฒนาตามที่ผู้ประกอบการต้องการนะคะซึ่งอันนี้มันก็สอดคล้องกันนะคะที่เราวิจัยเนี่ยเราก็พบพฤติกรรมลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการและก็ลูกค้านะคะ
ใช่ครับ ทานง่ายใช่ ครับผม ครับ
คราวนี้นอกจากเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์เมื่อสักครู่นะคะก็คือของเดิมเนี่ยพี่ก็จะไม่มีอย่างเช่นจริงๆแล้วเนี่ยพี่เป็นเจ้าแรก
ใช่ครับ
แล้วก็รสชาติอร่อยมากแล้วก็เคี่ยวเนี่ยสิบห้าชั่วโมงนะคะซึ่งพี่ไม่เคยบอกเลยในบรรจุภัณฑ์เดิมๆเพราะฉะนั้นในก็คือเรื่องของฉลากบนบรรจุภัณฑ์
ชั่วโมง ใช่ครับ ครับ
พี่ต้องการให้ ทางราชภัฏได้ได้ใส่พวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์สิ่งที่จะทำก็คือบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกต่อการบริโภคนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมีข้อมูลที่เรียกว่าสื่อสารไปยังลูกค้านะคะอย่างเช่นเป็นจุดเด่นของสินค้าคำว่าเป็นซาเตียเจ้าแรกนะคะเคี่ยวสิบห้าชั่วโมงนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเดียวนะคะที่ใช้น้ำอ้อยสดนะคะเคี่ยวน้ำอ้อยสดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีรสชาติเนี่ยสามรสก็คือแปลว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปปรุงเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องของตัว
ครับผมครับ
ผลิตภัณฑ์คราวนี้ทางด้านที่ปรึกษาในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วจะแก้ยังไงบ้างนะคะ
ผลิตภัณฑ์ครับ
คือจากที่ผู้ผู้ประกอบการนะคะให้มาก็คือว่าในเรื่องของการบริโภคของลูกค้าเป็นที่ลำบากก็คือเราได้มาพัฒนาในเรื่องของการแยกตัวปลาให้มีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้คือหนึ่งตัวในหนึ่งซองอะค่ะ ในการพัฒนาควบคู่กับบรรจุภัณฑ์ควบคู่กันไปนะคะเพื่อความสะดวกซื้อของผู้บริโภคถ้าแบบว่ากลุ่มเออครอบครัวเล็กเราก็จะได้ซื้อสักหนึ่งตัวหรือว่าเอาลองไปชิมอะค่ะ นะคะก็จะมีในเรื่องของตัวราคาแล้วก็ขนาดสามตัวนะคะสำหรับครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ เลือกให้กับลูกค้าได้อะค่ะ
ค่ะคราวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของเนื่องจากเป็นอาหารมันจะมีเรื่องของกฎหมายอาหารใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์บรรจุที่ปิดสนิทนะคะอันนี้ทางที่ปรึกษามีความเห็นหรือว่ามีแนวทางในการพัฒนาสินค้ายังไงคะ
ใช่ค่ะ อืม ก็ในโอกาสต่อไปนะคะเราก็คิดว่าเราจะเอาสินค้าที่เราได้พัฒนาครั้งนี้นะคะไปปรึกษาทางด้านเอ่อสาธารณสุขจังหวัดอะค่ะในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่ปิดปิดผนึกนะคะว่าจะมีกฎหมายรองรับยังไงบ้างหรือว่าสินค้าของเราปิดผนึกแล้วมันอยู่ในหมวดกฎหมายชนิดใดอะค่ะเพื่อเราจะได้พัฒนาต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของทาง ยู บี ไอ เองนะคะก็คือในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เมื่อสักครู่เนี่ยสำคัญมากๆเลยลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเวลาซื้อสินค้าเนี่ยก็จะแบบเป็นคนที่มีการการศึกษาสูงขึ้นก็อยากจะดูเรื่องของเอ่อคุณค่าทางโภชนาการเราก็จะส่งไปใช่ไหมคะก็คือส่งไปเอ่อตรวจ
ใช่ค่ะ เราก็จะ เราก็จะส่งไปตรวจผลิตภัณฑ์นะคะในเรื่องในเรื่องของหนึ่งหน่วยผู้บริโภคอะค่ะเพื่อให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวที่เป็นในเรื่องของปลาทูซาเตียตัวเนี้ยหนึ่งบริโภคเนี้ยเหมาะสมไหมคะสำหรับครอบครัวนี้หรือว่าบุคคลคนนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้างนะคะค่ะ
ใช่
ส่วนในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานของพี่เนี่ยได้มาตรฐานอย.เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดำเนินการทางราชภัฏดำเนินการก็คือเรื่องของการจัดทำคู่มือในการผลิตนะคะให้คือพยายามรักษาให้ได้ตามมาตรฐานอย.นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของเอ่อเครื่องหมายการค้านะคะเครื่องหมายการค้าเรากำลังคิดแบรนด์ใหม่แล้วก็เพื่อจะจดทะเบียนนะคะแบรนด์ที่คิดอยู่นะคะเอ่อไม่ทราบว่าถ้าเอ่อท่านที่ชมแล้วเนี่ยจะซื้อหรือไม่นะคะเราจะใช้ชื่อว่าโรจน์กมลซาเตียนะคะโรจน์กมลซาเตียนะคะซึ่งโรจน์กมลซาเตียก็เป็น โรจน์กมลนะคะเป็นชื่อของผู้ประกอบการสามีภรรยาเราเอาชื่อมาบวกกันแล้วก็ซาเตียก็คือเป็นชื่อสินค้าที่อยู่ในนี้จริงๆแล้วคำว่าซาเตียเนี่ยนะคะเป็นเจ้าแรกเลยที่เป็นคนคิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราอยากจะย้อนคือให้คือให้ความรู้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาเตียมาจากไหนนะคะค่ะ
ครับก็ซาเตียความหมายของซาเตียคือซาเตียต้มเค็มนะฮะอันนี้มารุ่นใหม่ๆนี่ก็เลยเพี้ยน เรียกเป็นซาซาก็คือสามรสรสก็มีเปรี้ยวหวานเค็มนะครับเป็นปัจจุบันนี่คือซาเตียของแม่กลองเป็นจังหวัดเดียวและจังหวัดแรกที่มีซาเตียต้มขึ้นมา แล้วที่ใช้ที่จังหวัดอื่นใช้ซาเตียนี่ คือใช้ร่วม เป็นสินค้าทั่วไปเพราะเราไม่จดลิขสิทธิ์และไม่จดสินค้าไว้นะครับ
ค่ะ เอ่อเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้นะคะก็สรุปสิ่งที่ผู้ประกอบการนะคะมีความต้องการที่จะให้ทาง ยู บี ไอ นะคะได้ร่วมส่งเสริมก็อันแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะโดยเฉพาะบนบรรจุภัณฑ์เนี่ยเดิมไม่เคยบอกถึงรายละเอียดหรือจุดเด่นให้กับคือไม่ไม่เคยสื่อสารให้กับลูกค้าเลยว่าสินค้าเราดียังไงเพราะฉะนั้นเราจะให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยขายตัวมันเองแล้วก็เรื่องของเอ่อเนื่องจากเป็นสินค้าอาหารที่มันมีมาตรฐานมีกฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของกฎหมายแล้วก็ไปพัฒนากระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ให้มันตอบโจทย์ลูกค้าในขณะเดียวกันก็คือเอ่อถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของเอ่อ
ครับผม ครับ ครับ แบรนด์
แบรนด์นะคะแบรนด์เป็นโรจน์กมลนะคะซาเตียโรจน์กมลซาเตียนะคะนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ประกอบการมีปัญหานะคะจากที่ที่เพิ่มเติมนอกจากที่ผู้ประกอบการได้ได้ ขอมานะคะก็คือจากการที่เราให้คำปรึกษาแล้วก็ลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะเจอว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการยังไม่ได้จัดทำแผนธุรกิจที่เป็นระบบแล้วก็ไม่ได้มีการทำแผนการตลาดที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือทาง
ใช่ครับ ครับ
ยู บี ไอ ที่จะให้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการวางแผนธุรกิจการวางแผนเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของการตลาดนะคะเรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดออนไลน์ออฟไลน์อันนี้ก็คือทาง ยู บี ไอ จะจะ ให้คำปรึกษานะคะเพิ่มเติมนะคะก็สิ่งเหล่านี้ไม่ทราบว่าตอบโจทย์ผู้ประกอบการไหมคะ
ตอบโจทย์ครับ
ค่ะก็ วันนี้นะคะต้องขอบคุณตัวแทนอาจารย์ที่ปรึกษานะคะอาจารย์นกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณเจ้าบ้านนะคะดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้มาที่นี่เพราะว่าจะได้ชิมปลาทูซาเตียที่อร่อยมากๆแล้วก็เมื่อตัวเองได้กินของที่อร่อยแบบนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยทั่วไปได้มีโอกาสได้ลองชิมนะคะเพราะสิ่งที่ฝันก็คือเรามุ่งมั่นที่จะจับมือร่วมกันนะคะพัฒนาสินค้าให้ไปสู่ผู้บริโภคคนอื่นได้ชิมของดีจริงๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ